สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะมาสอนนะคะ ก็สอนทำ quest อีกแล้วนะคะ ก็ quest นี้นะคะ ก็บีก็จะมาเฉลย quest โจรสลัดนะคะ นี่เลย เนาะ quest นี้เลยนะคะ คือบีไปดูมาแล้วนะ quest เนี่ย นะคะ มันมีหลายขั้นตอนมากนะคะ ก็เลยเว้นไว้ก่อนเนาะ ถ้าว่างๆนะคะ เดี๋ยวบีจะมาสอนนะคะ โอเค ก็เอา quest โจรสลัดก่อนเนาะ โอเค ให้ใช้ซิมผู้ใหญ่ทำ quest นะคะ หากข้อไหนต้องใช้ซิมนะคะ จะบอกอยู่ใน quest ข้อนั้นนะคะ ก็ข้อหนึ่งเลยนะคะ กดไปที่เกาะภูเขาไฟค่ะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค โอเคนะคะ นี่เลยเนาะ เข้ามาแล้วเสร็จแล้วนะคะ กลับไปที่เมืองค่ะ กลับไปก่อน กลับไป โอเคนะคะ แล้วมาตรงนี้นะคะ นี่นะ นะคะ แล้วก็ให้กดเรียกซิมมา5คนค่ะ 5คน 1 2 3 5 โอเค 5คนแล้วนะคะ แล้วก็ให้เรา กดไปที่ซิมไวทีนมาที่ถ้ายังไม่มีอะไรให้ทำเค้กวันเกิดนะ โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ ให้ซิมนะคะ กดที่คีย์บอร์ดค่ะ ให้ไวของเจนนี่นะคะ กดไปที่ นี่เลย เดี๋ยวนะ เจนนี่อยู่ไหน เจนนี่ นี่นะคะ นี่เลย โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้ซิมทั้ง5คนนะคะ กดนั่งที่เก้าอี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ นั่งให้หมด นั่งให้หมด โอเค นั่งนี้ด้วย เขาบอกว่ามันจะผ่าน quest นี้แบบไม่ต้องรอเลยนะคะ ไป ไปหรือเปล่า โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะก็ แป๊บนึงนะคะ กดที่โพเดียมสีแดงค่ะ โพเดียมสีแดงนี่เลยนะคะ เจนนี่จะไปไหน เดี๋ยวนะ นั่งเลือกเหรอ ให้ซิมทั้งหมด5คน อันนี้เรียกมากี่คนแล้ว 1 2 3 4 5อ๋อ เอาใหม่นะ มันยังไม่ครบไง 3 4 5 โอเคค่ะ นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ สักคน มากดตรงนี้ 2 ชั่วโมงนะคะ โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ ให้กดตู้ทำกาแฟค่ะ ตู้ทำกาแฟ เดี๋ยวนะ ตู้ทำกาแฟอยู่ไหนเอ่ย ไหนอ่ะ อ๋อนี่ แล้วก็กดอันนี้นะคะ ปึ๊บ โอเค นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็กดที่โพเดียมสีแดงอันเดิมค่ะ อันนี้ก็ อันนี้นะคะ กดไปเลย เนาะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็ ให้กดที่กระดานดำนะคะ กระดานดำ กระดานดำ อันนี้เหรอ แล้วก็กดอันนี้ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ให้เรานะคะ ให้ซิม ให้เจนนี่นะคะ กดคุยกับโจรสลัดนะคะ ทีนเหรอ วัยทีนเหรอ กดคุยกับโจรสลัดค่ะ เจนนี่ เจนนี่คุยกับโจรสลัดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็กดไปเลย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ให้ เดี๋ยวนะ ให้เจนนี่นะคะ กดคุยกับโจรสลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เจนนี่กดคุยกับโจรสลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เจนนี่กดที่โพเดียมสีแดงค่ะ อันนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็หาโจรสลัดที่สวนสาธารณะนะคะ ไปสวนสาธารณะดีกว่า สวนสาธารณะ อยู่นี่นะคะ โอเค แล้วก็หาโจรสลัดค่ะ หาเจอแล้ว เรียกเจนนี่มานะคะ เจนนี่ไม่ว่าง ให้น็อตมาแทน น็อตเนาะ ให้น็อตมาแทน เดี๋ยวนะ แล้วนะคะ แล้วก็กดนกหวีดให้เรียกซิมเทนมาที่สวนสาธารณะค่ะ อ้าว ให้เจนนี่เหรอ แป๊บนะ เดี๋ยวไปหาเจนนี่ก่อน เจนนี่ เจนนี่ก็อยู่นี่ น็อตนะคะ ไปที่สวนสาธารณะเลย เรียกเจนนี่มา โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้เจนนี่นะคะ กดที่ห้องน้ำสาธารณะค่ะ ห้องน้ำสาธารณะอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน โอเคนะคะ อยู่นี่นะคะ แล้วก็กดอันนี้ค่ะ ไปเลย นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้เจนนี่นะคะ กดที่โจรสลัดค่ะ อันนี้ เจนนี่ เจนนี่จิ เจนนี่นะคะ กดที่โจรสลัดไปเลย โอเคค่ะ แล้วก็ให้เจนนี่กดอีกครั้งนะคะ 3 วิ โอเค แล้วก็กดที่โจรสลัดนะคะ แล้วก็เลือกข้อ B นะคะ เลือกข้อ B เลย โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ เจนนี่นะคะ กดที่โจรสลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะกดไปเลย โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ กดเรียกให้ซิมผู้ใหญ่มานะคะ แล้วก็ให้แม่ลูกคุยกันเลยนะคะ คุยกันเลย อันนี้หรือเปล่า ใช่ค่ะ โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้หาโจรสลัดกดไปที่คอกม้าค่ะ คอกม้า คอกม้านะคะ คอกม้า ไปที่คอกม้าค่ะ ไปที่คอกม้าเลย แล้วก็กด ซิมทีนนะคะ มาที่คอกม้าค่ะ อันนี้กลับบ้านไปก่อน เฮ้ย เดี๋ยวมันก็จะมาเนี่ยสิ อย่าไปห่วงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาก็ได้ นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ เลือก ฮัลโหล อยู่ไหนอ่ะ โจรสลัดอยู่ไหน เจอแล้ว นี่นะคะ กดไปเลย เรียบร้อยค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ซิมทีนนะคะ กด ที่โจรสลัดค่ะ กดที่โจรสลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กด อันนี้ค่ะ เวล 24 แล้ว โอเคนะคะ โอเคค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ แป๊บนะ ให้ซิมทีนะคะ กดที่โจรสลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดไปเลย เสียงเริ่มแหบแล้วไง โอเคนะคะ แล้วก็ให้ซิมทีนะคะ กดไปที่โจรสลัดนะคะ กดไป เลือกเลยนะคะ แล้วก็ กดที่โจรสลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ให้กดไปที่เกาะภูเขาไฟนะคะ เกาะภูเขาไฟ กดไอคอนเลยนะคะ เกาะเล็กๆนะคะ ข้างเรือโจรสลัดเนาะ กดไป นะคะ แล้วก็ไงต่อ แล้วก็กดไปที่สวนสาธารณะค่ะ สวนสาธารณะนะคะ สวนสาธารณะนะคะ แล้วก็ให้กดเรียกซิมทีนมานะคะ ให้เจนนี่มาที่นี่เนาะ เจนนี่ เจนนี่ เจนนี่อยู่ไหน มีเสียงเพลงด้วยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ให้ซิมทีนนะคะ กดที่โจรสลัดค่ะ โจรสลัดอีกแล้วหรือ นี่นะคะ กดไปเลย เอาโทษค่ะ แบตจะหมดแล้วไง แป๊บนึงนะคะ โอเค แสดงว่าผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะคะ เควสต่อไปก็เป็นอันนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็ผ่านไปด้วยง่ายดายเลยนะคะ ก็แค่ซับซ้อนนิดนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ